สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารเลสเตอร์ซิตี้ก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ ใครเหมาะสมที่สุดที่จะมาเป็นตัวแทนวาร์ดี้ของเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงซัมเมอร์นี้เจมี่วาร์ดี้ก้าวขึ้นมาสู่วัย 34 ปีแข่งว่าที่ตำนานกองหน้าของจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ด้วยอายุที่มากขึ้นเลสเตอร์ซิตี้จะต้องรีบหาตัวตายตัวแทนอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษรายนี้เข้าสู่ทีมอย่างรวดเร็วเพราะนี่อาจจะเป็นช่วงสุดท้ายของอาชีพการค้าแข้งของเขาแล้ว วาร์ดี้ตกลงสัญญากับเลสเตอร์ซิตี้เพิ่มไปอีกต่อ 1 ปีทำให้เขานั้นสามารถค้าแข้งอยู่กับทีมไปจนถึงปี 2023 และเขาก็จะมีอายุครบ 36 ปีเมื่อหมดสัญญากองหน้าวัย 33 ปีรายนี้ให้สัมภาษณ์ว่าผมจะอยู่กับทีมอย่างยาวนาน และผมยังอยากคว้าแชมป์อื่นๆเพิ่มเติมกับทีมอีกด้วยผมรักการเล่นในสโมสรแห่งนี้ผมชื่นชอบแฟนบอลของทีมผมหวังว่าตลอดสัญญาที่เหลือ 2-3 ปีนั้นผมจะมีแชมป์บางอย่างติดไม้ติดมือเพื่อฉลองกับแฟนบอล และล่าสุดนะครับวันที่ 23 มกราคมที่ผ่านมาเบรนดอน โรเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้นะครับได้ออกมาเปิดเผยถึงเจมี่วาร์ดี้กองหน้าคนสำคัญต้องเข้ารับผ่าตัดไส้เลื่อนทำให้พลาดในการลงสนามช่วยทีมจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ราว 2-3 สัปดาห์ในฤดูกาลนี้นะครับเขาลงไปเล่นเวลาทั้งหมด 18 นัดยิงได้ 11 ประตูกับ 5 แอสซิสต์และก็ 1 ใบเหลืองช่วยให้จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้กลายเป็นหนึ่งในทีมที่ลุ้นแชมป์ในปีนี้การขาดหายไปของวาร์ดี้แน่นอนว่ามันส่งผลกระทบต่อเทคนิคของกุนซืออย่างเบรนดอน โรเจอร์ทำให้การขึ้นเกมในแดนหน้านั้นไม่ไหลลื่นเท่าที่ควรแล้วก็เคริซี่ อีเฮียนโซเนี่ยก็ย้ายมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยค่าตัว 25 ล้านปอนด์ยังทำผลงานทดแทนไม่ได้เท่าที่ควรมากนักแม้ว่าเอียนโซนะครับจะยิงประตูได้เรื่อยๆแต่เรื่องของการมีส่วนร่วมของเกมนั้นยังน้อยไปหน่อย และนี่คือ 4 นักเตะนะครับที่พอจะสามารถเป็นตัวแทนของเจมี่วาร์ดี้ได้ 1. วิกตอร์ โอซิมเฮน วิกตอร์ โอซิมเฮนนะครับชื่อเต็มๆว่าวิกตอร์ เจมส์ โอซิมเฮนเกิดที่เมืองลากอสประเทศไนจีเรียปัจจุบันนะครับเขามีส่วนสูง 186 เซนติเมตรอายุ 21 ปีประจำการในตำแหน่งกองหน้าก่อนที่ย้ายไปที่นาโปลีค้าแข้งอยู่ที่ลีดส์มาก่อนในลีกเอิงฝรั่งเศสในฤดูกาลนี้เขาลงเล่นไปแล้วทั้งหมด 7 นัดยิงได้ 1 ประตูกับ 1 แอสซิสต์ สไตล์การเล่นวิกตอร์ โอซิมเฮนเนี่ยตำแหน่งของเขาคืออาจจะเป็นกองหน้าตัวเป้าแต่ในความเป็นจริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเขามักวิ่งไปทั่วเพื่อคอยที่เชื่อมเกมให้กับเพื่อนไม่ได้ยืนรอบอลอยู่ในกรอบเขตโทษอย่างเดียวถึงแม้จะมีรูปร่างสรีระที่สูงใหญ่ด้วยส่วนสูง 186 เซนติเมตรที่สามารถเล่นลูกกลางอากาศได้ดีแต่เขามีความโดดเด่นมากเรื่องของสปีดความเร็วเป็นคนที่มีความขยันวิ่งได้มีวันหมดเหมาะมากๆกับระบบการเล่นแบบ pressing เขาไม่ใช่คนที่มีเทคนิคอะไรมากมายนักแต่เขาจะใช้ความห้าวหาญและก็มุ่งมานะเข้าสู้เรื่องของการจบสกอร์เนี่ยถือว่าเป็นตัวเด่นเลย ว่ากันว่านี่คือนักเตะอีกคนนะครับที่จมูกไวและอยู่ถูกที่ถูกเวลาเสมอในกรอบเขตโทษ จิ้งจอกสยามมีความจริงในการคว้าศูนย์หน้าคนใหม่มาทดแทนวาร์ดี้ในวัย 33 ปีและสามารถการันตีตำแหน่งตัวหลักได้ทันทีต่างจากทีมยักษ์ใหญ่รายอื่นๆนะครับที่ไม่สามารถให้โอซิมเฮนในเรื่องนี้ได้ ออสซอน เอดูอัส ออสซอน เอดูอัส ดาวเตะวัย 23 ปีทำผลงานได้อย่างโดดเด่น เขาซัดไปทั้งหมด 60 ประตู ในระหว่างปี 2013 ถึง 2015 ด้วยทีม U17 U19 แล้วก็เดือนมกราคมในปี 2016 เขาได้รับรางวัลติตี้ดอสำหรับผู้เล่นที่เก่งที่สุดในเดือนเมษายน 2016 เขาเซ็นสัญญาอาชีพครั้งแรกกับสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงแล้วก็เล่นในอินเตอร์เนชั่นแนลแชมเปี้ยนลีกครับในช่วงพรีซีซั่นต่อมาในฤดูกาล 2018 ถึง 2019 ย้ายออกจากสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงซบสโมสรกลาสโกว์เซลติกทีมดังจากลีกสกอตแลนด์ยิงไปทั้งหมด 22 ประตูกับ 8 แอสซิสต์ในฤดูกาลที่แล้วนะครับเขาทำประตูไปได้ทั้งหมด 25 ประตูกับ 14 แอสซิสต์ถือว่าผลงานนี้ได้อย่างสวยหรูในวัย 23 ปีเลยทีเดียวหัวหอกวัย 23 ปีรายนี้นะครับถือเป็นหนึ่งในหัวหอกที่ฟอร์มร้อนแรงสุดๆคนหนึ่งในวงการลูกหนังสกอตแลนด์ในขณะนี้โดยปัจจุบันเขาเหลือสัญญากับเซลติกอีก 18 เดือนขณะเดียวกันนะครับโรเจอร์รู้ถึงความสามารถของนักเตะรายนี้เป็นอย่างดีและอาจจะกลายเป็นตัวแทนของเจมี่ วาร์ดี้ในระยะยาวก็ได้ 3. ลุยส์ เอนริเก้ ลุยส์ เอนริเก้ศูนย์หน้าชาวบราซิเลียนวัย 18 ปีของโบตาโฟโกโดยมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 26 ล้านปอนด์เอนริเก้เพิ่งเข้าสู่ทีมชุดใหญ่ของโบตาโฟโกเต็มตัวในฤดูกาลนี้โดยทำไปทั้งหมด 1 ประตูกับ 3 แอสซิสต์จากการลงสนามทั้งหมด 10 นัด ลูก้า โยวิช ลูก้า โยวิชกองหน้ารีกีทีมชาติเซอร์เบียอายุ 22 ปีเริ่มต้นเข้ามาเล่นในนามทีมชาติเซอร์เบียครั้งแรกเมื่อปี 2014 ถึง 2015 ในรุ่นเยาวชนอายุไม่เกิน 17 ปีลงสนามไปทั้งหมด 8 ครั้งในปี 2014 รุ่นเยาวชนอายุไม่เกิน 19 ปีเล่นมากกว่า 13 ครั้งในปี 2015 รุ่นเยาวชนอายุไม่เกิน 21 ปีและในปี 2018 ได้รับโอกาสในการลงร่วมเล่นในนามทีมชาติเซอร์เบียชุดใหญ่โดยเจ้าตัวนะครับมีโอกาสในการลงเล่นมาหลายครั้งแล้วแข้งวัย 22 ปีรายนี้นะครับโชว์ผลงานมาตลอด 1 ปีที่ได้ย้ายมาอยู่กับเรอัลมาดริดโยวิชต้องเผชิญกับปัญหาการปรับตัวและก็เผชิญอุปสรรคนานานับประการจนไม่สามารถยึดตำแหน่งและก็มีที่ยืนเป็น 11 ตัวจริงคนแรกของทัพราชันได้เลยไหนจะมีปัญหาการปรับตัวเข้ากับฟุตบอลสเปนยังไม่ได้ปัญหาการบาดเจ็บออดแอดรวมไปถึงกรณีล่าสุดนะครับอย่างที่เขาได้ติดเชื้อโควิด -19 ยิ่งทำให้ชื่อของดาวยิงทีมชาติเซอร์เบียหลุดออกไปจากโผการจัดการทีมของซินเนดินซีดานแบบยาวๆแล้วก็ยิ่งมีข่าวล่าสุดนะครับว่าซีดานนั้นกำลังที่จะเล็งคว้ากองหน้าฟอร์มฮอตของเจ้างูใหญ่อินเตอร์มิลานอย่างโรเมลู ลูกากูอยู่ด้วยยิ่งทำให้อนาคตของโยวิชนั้นกับราชันชุดขาวแต่ถ้าหากว่าเลสเตอร์ซิตี้นะครับได้เข้ามาเป็นตัวแทนของวาร์ดี้ในช่วงซัมเมอร์นี้ได้จริงนี่อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดของทุกฝ่ายเพราะเรอัลมาดริดได้ลดจำนวนผู้เล่นที่ไม่ได้ใช้งานออกไปแล้วการคว้าโยวิชจึงเป็นเรื่องที่น่าจะ win-win กันทุกฝ่ายแล้วก็มีโอกาสเป็นไปได้ไม่น้อยเลยทีเดียว ครับผมนี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของ Leicester City นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ